สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันอาทิตย์ที่ 1 สิงหา 64 นะครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับที่มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเยียวยา ประกันสังคมม33 ม39 แล้วก็ม40 นะครับ เนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีการให้สัมภาษณ์กับช่องทีวี TNN ออนไลน์นะครับ เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้นี่เองนะครับ ก็จะเป็นความคืบหน้าในประเด็นใหม่ๆนะครับ จะนำมาชี้แจงเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าม33 ใน 10 จังหวัดนะครับ จะมีการจ่ายเงินเข้าระบบพร้อมเพย์ วันที่ 4 5 6 สิงหานะครับ ให้ไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยกับเลขประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับ จนกว่าจะถึงก่อนวันโอนเงิน ก็คือวันแรกวันที่ 4 นะครับ ส่วนอีก 3 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะ จ่ายพร้อมเพย์วันที่ 9 สิงหานะครับ ซึ่งในประเด็นของม33 ในวันนี้มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมนะครับ เล็กน้อยก็ตรงที่ว่าการจดแจ้งของผู้ประกอบการในบางกิจการนะครับ อาจจะมีการแจ้งกิจการไว้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ซึ่ง อาจจะทำให้นะครับกลุ่มของแรงงานนะครับในธุรกิจนั้นๆ ควรที่จะได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากว่าอยู่ใน 9 กิจการ แต่ไปจดแจ้งเป็นกิจการอื่นนอกเหนือจาก 9 กิจการ นะครับ ฉะนั้นแล้วม33 อาจจะมีประเด็นของระบบการอุทธรณ์ได้ นะครับ ซึ่งจะเป็นการอุทธรณ์ว่าจริงๆแล้วข้อเท็จจริงคืออยู่ใน 9 กิจการ แต่ การจดแจ้งของนายจ้างนั้นอาจจะไประบุกิจการประเภทอื่น ซึ่งกรณีนี้นะครับจะมีขั้นตอนนะครับเพิ่ม กลไกของการอุทธรณ์เข้ามาด้วยนี่คือในเรื่องของม33 นะครับ สรุปม33 ตัวนี้คือมีการกำหนดวันจ่ายเงินแล้ว และถ้าหากว่าใครเช็คในระบบแล้วนะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์แต่ในข้อเท็จจริงคืออยู่ใน 9 กิจการนะครับ ก็จะมีขั้นตอนเรียกว่าเป็นกลไกของการให้อุทธรณ์ได้นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องของม33 นะครับ ส่วนม39 นะครับ แล้วก็ม40 นะครับ วันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมโดยเฉพาะม40 นะครับ เนื่องจากว่าม40 ก่อนหน้านี้มีการแจ้งว่าให้ ผู้ที่อาชีพอิสระแล้วอยู่ใน 13 จังหวัดนะครับ ไปสมัครนะครับม40 นะครับ แล้วก็ดำเนินการจ่ายเงินงวดแรกนะครับ สมทบเข้าประกันสังคมภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีข่าวใหม่ล่าสุดก็ตรงที่ว่าถ้าหากว่าใครยังจ่ายไม่ทัน ซึ่งตอนนี้มันล่วงเลยวันที่ 31 มาแล้ว ทางรัฐมนตรีแจ้งว่าจะมีการอนุโลมให้นะครับ ให้ยังสามารถไปจ่ายเงินงวดแรกของผู้ที่สมัครใหม่ม40 ใน 13 จังหวัดนะครับ ยังสามารถจ่ายได้นะครับ จนถึงก่อนวันเข้าครม.
ซึ่งจะมีการนำเรื่องของม40 เข้าครม.ในวันที่ 10 สิงหาฉะนั้นแล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปจ่ายเงินสมทบงวดแรกของม40 ที่สมัครใหม่นะครับ ยังสามารถไปจ่ายได้นะครับก่อนวันที่ 10 สิงหานะครับนี่คือ เรื่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนกำหนดการนะครับหลายท่านสอบถามว่าแล้วม39ม40 นั้น กำหนดการจะได้จ่ายเงินเมื่อไหร่นะครับสรุปก็คือทั้งม39ม40 นั้นจะมีการนำเข้าครม.นะครับในวันที่ 10 สิงหาและกว่าจะได้จ่ายนะครับคาดว่าจะอยู่ในช่วงของ ปลายเดือนสิงหานะครับประมาณนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งเรื่องก็ยังต้องนำเข้าครม.อยู่นะครับหลังจากเข้าครม. 10 สิงหาแล้วก็จะมีขั้นตอน นะครับกว่าจะได้จ่ายก็คือปลายเดือนสิงหาทีนี้ ประเด็นที่ยังไม่สามารถจะเคลียร์ได้ชัดเจนก็ตรงที่ว่าแล้วจะใช้หลักอะไรนะครับในการกำหนดว่า อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัด จริงหรือไม่นะครับอาจจะเป็น ด้วยหลัก หลายๆหลักมารวมๆกันนะครับยังไม่ได้มีการชี้ชัดนะครับว่าจะเอาทะเบียนบ้านหรือสถานที่สมัครหรือสถานที่จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมนะครับ ตัวแปรเหล่านี้นะครับ ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ จะต้องนำไปกำหนดรายละเอียดว่าจะใช้หลักอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าข้อเท็จจริงพื้นฐานก็คือว่าถ้าใครนะครับ โดยข้อเท็จจริงแล้วอยู่ใน 13 จังหวัดนะครับประกอบอาชีพอิสระอยู่ใน 13 จังหวัด จริงนะครับก็ควรจะได้นะครับและกำหนดการก็คือจะช่วงประมาณปลายเดือนสิงหานี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับนี่คือประเด็นที่หลายท่านนะครับกำลังต้องการจะทราบนะครับ และในประเด็นสุดท้ายนะครับล่าสุดวันนี้ทุกท่านได้ทราบแล้วว่ามีการเพิ่มพื้นที่จำนวนจังหวัดนะครับที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดสีแดงเข้มจาก 13 จังหวัดไปเป็น 29 จังหวัดนะครับในรายการนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามไปที่ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าแล้วการเยียวยาในระบบประกันสังคมที่จ่ายให้กับ 13 จังหวัดแบบนี้นะครับจะขยายไปที่ 29 จังหวัดหรือไม่นะครับซึ่งรัฐมนตรีก็ได้ตอบเป็นหลักการไว้ก่อนว่าก็ยังต้องรอในฝั่งของเจ้าของนะครับโครงการในฝั่งของสภาพัฒน์ในฝั่งของกระทรวงการคลังที่มีหน้าที่ดูแลในเรื่องของเงินกู้ที่กู้มานะครับว่าจะต้องนำเสนอต่อไปนะครับก็สรุปก็คือยังไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าเมื่อมีการขยายจังหวัดสีแดงเข้มนะครับจาก 13 จังหวัดไปเป็น 29 จังหวัดแล้วจังหวัดที่เพิ่มเข้ามาจะได้รับเงินเยียวยาในระบบประกันสังคมแบบนี้หรือไม่ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดณวันที่ 1 สิงหา 64 นั่นเองนะครับ